เร็ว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 ชุบเร็ว ไม่มีศพไม่มีศพมีศพยังมีศพแล้ว
เออเอาไปละเอาไปไหนไหนๆกูก็แพ้ละแม่งโจรขโมยบทกูไป
เอาแล้วผมวันนี้เราจะไปเล่นเป็นคุณหมอกันมาตัวนี้เหมือนเราจะไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะคุณหมอ วันนี้ก็จัดไป ผมเอาหัวทีวีไปด้วยนะวันนี้เพื่อฟาร์มขึงขังนะ โอเค
อ่า
สวัสดีครับสีทองสวัสดีครับจำเราได้ไหมสีทองที่เล่นกับเธอเมื่อวานอะ จำเราได้ไหม
จำผิดคนแล้ว
โอ้ย จำเราได้ไหมสีทองที่เราเล่นกับเธอเมื่อวานอะ
ไม่ นายจับผิดคนแล้ว
ที่เราเล่นกับเธอเมื่อวานอะ โอ้ยไอ้เขียวนี่มันจะแย่งทองพูดทำไมวะ
ไอ้เกี่ยวเป็นจำได้ เกี่ยวเป็น
เฮ้ยไอ้เขียวอย่าแย่งพูดเว้ยไอ้เขียวอย่าแย่งพูด
เกี่ยวเป็นเนี่ยเชื่อดิเชื่อผมดิเกี่ยวเป็น
เออมาปาดผมหน่อยนะ โอ้โหไอ้เขียวมันเติมเยอะจังวะ
โอเค
เออไอ้นี่สายเติมนะ ปาดมาก่อนเลยคนแรก <laughs> มาขอคุณหมอได้ไหมหมอนะจ๊ะคุณหมอแรงจะขึ้นแล้ว
มีใครเรียกหมอไหม
โอเค ผมแนะนำเอาวิ่งไปนะ หมอต้องเล่นคู่กับวิ่งนะ แต่ถ้ามันปิดประตูก็จบเลย เอ้ยหรือเอากุญแจไปดีวะ ไม่ทันแล้ว มาหมอชุบได้ตัวเดียวถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนี่ หาคำพูดมาพูดได้สุดยอด โอเค โอ้มีโจรว่ะผมเกลียดมาก <laughs> เออตอนตัวเองเล่นเองก็ชอบนะเจอโจรจริงๆไม่ชอบเลย มีส้มไหม โอเคเรารีบไปจากห้องนี้เลย สปีดไปเลยทุกคน ไม่มีศพนะ ไม่มีศพไม่มีศพมีศพยังมีศพแล้ว ไหนวะ ลูกศรนี้เหรอ ใช่ลูกศรนี้ไหม โอเคลูกศรนี้ป่ะ นี่มันภารกิจ อ๋อลูกศรเขียว โอเคโอเคโอ้ยผมก็ไม่ได้เล่นนานไอ้น้ำตาลเป็นแน่เลยวะ ไปแล้วเว้ย เร็ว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 ชุบเร็ว ชมพูฟื้นนะทุกคน เร็วที่วะ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยศพเพียบเลย ไม่ชุบแล้วเว้ย <laughs> เร็วเร็วเปิดไฟสิ เปิดโวศพไหนก็ได้ ไอ้ห่านเอ้ย โอ้ศพเพียบเลยทุกคน โอเค ไปแล้วเว้ย ไอ้ทองนะเราเป็นหมอที่ดีนะ โอเค ชุบไอ้ทองชุบไอ้ชมพูเออ
โอ้ my god
หมอโหดไหม
สีน้ำตาลสีน้ำตาลเป็นกิ้งก่าโอ้
หมอเป็นไง
คือคนตายเขาบอกผมมาอย่างนี้ครับเขาบอกว่าให้โหวตสีน้ำตาลฮะแล้วก็สีน้ำเงินอะไอ้หน้ากากหมูป่าตัวสีน้ำเงินตัวเล็กอะเขาบอก
โอเค
คนตายก็ฟังผมเหมือนกันนะ
เออก็วนน้ำตาลไปนะเออไอสีชมพูกับสีทองหมอชุบขึ้นมา2ตัวเลย เออเอาน้ำตาลกับ น้ำเงินไปเลยใช่ไหม โอเคโอเค คงมีแต่พระ ที่ต้องการฉัน มีแต่โจรเท่านั้นแหละที่มารักจริงปลาใหม่หมดแล้วโดนเธอทอดทิ้ง <laughs> โอเคโชว์ลูกคอหน่อย มิ้นสมน้ำหน้าเอ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาเรื่องแล้วหมอเอาน้ำตาลไปก่อนนะ
เอ้ยมีตายไงวะ
เพื่อนโหวต เงินเราเดาเราเป็นไอเด็ดเราเดาน้ำเงิน
เฮ้ยอย่าเดา
เออ
เอออย่าเพิ่งเดาเอาเรื่องว่ะถ้าผมชุบขึ้นมาแล้วมันไม่รู้อะไรนี่ผมแบบ <laughs> โอเค ก็ฝากทุกคนกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผม มาเราชิลแล้ว โอ้สวัสดีเพื่อนมาช่วยแก้หน่อย เดี๋ยวผมแก้ร่างให้แล้วกัน น้ำเงินไปหายทองแล้ว ตึมตื้อดึมตึมตื้อดึม8 7 4 8 5เฮ้ยมันมีตัวแพร่เชื้อผมลืมไป ตบดิ เออตบหน่อยเดี๋ยวมันมีตัวแพร่เชื้อคือจอมโจร
เออเอาไปแล้วเอาไปอะไรไหนๆกูก็แพ้ละแม่งโจรขโมยบทกูไป กูเลยกลายเป็นโจรซะเองก็น้ำเงินไปเพื่อนจบแล้ว
เออขอโทษด้วยนะเพื่อนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออแต่มันก็เป็นแหละแรงมันลดใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออมันเป็นแหละมันจะไม่เป็นไรได้ไงเอาน้ำเงินไปเลยอ๋อเมื่อกี้ทองเลยไม่กดปุ่มไงโดนขโมยบทไป
Basta Joker.
เอาไปเลยโจ๊กเกอร์อะไร โอเค ปลาใหม่หมดแล้วโดนเธอทอดทิ้งตะลิงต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 ิง
เรียบร้อย เรียบร้อย แดง แดงครึ่งครึ่ง
โอเคทุกคนมาเราเป็นหมออีกตาไหมอุ้ยเมื่อกี้มันมากเลยว่ะชุบได้2ตัวเนี่ย โอ้โห วันนี้ครับหม้อครับผม โอเค น่าจะเป็นตาแห่งประวัติศาสตร์เลยนะ <laughs> ปกติผมไม่ได้เล่นแบบบทดีขนาดนี้นะ แบบทำความดีอะไรขนาดนี้ <laughs> โอเคมาอีกตาหมออุ้ยมันก็สดชื่นใจเหมือนกันเว้ย โอเค คงมีแต่พระ ที่มันรักจริง ไม่ใช่นั่นโจรมาเราจะเป็นหมอเราจะชุบไหม เฮ้ยหมอมันก็โกงอะผมไม่ได้เล่นนานรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นนะตัวมันไม่ธรรมดานะ โอ้โห มา sniper ก่อนปิดท้าย จัดปุยแล้วก็ลุยไป จัดไปแล้วก็ลุยปุยไม่ธรรมดานะ หมอไม่ธรรมดา โอเค sniper เป็นกับน้ำเงินนะทุกคนป้าได้ข่าวก่อนเลยเครื่องมันไวสุด โอเคไอ้ข่าวเครื่องไวสุดนะทุกคน โอเคเร่งเครื่องหน่อยดิ เร่งเครื่องหน่อยดิ โอเครู้เรื่อง ปิดประตูก่อน โอเคมีศพอยู่หนึ่งศพนะครับที่เราตามล่าหามันมานานโชว์กระบองก่อนอันนี้คือแสงยานุภาพ เฮ้ยมันมี sniper เหรอ sniper มาจากไหนวะ จากตรงนี้หรือเปล่า โอเคเราไปแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้ว ยิงไปแล้วสองตัวเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมึงนำเห็นไหมเนี่ยไอ้กับดักนะตบปุ่มเอาไอ้เหี้ยตายอยู่ที่ห้องไฟฟ้าแม่งสองตัวเลยกูเป็นกับดักไอ้แม่งสมัยแม่งเล็งถูกตัวกันจัดเลย กดที่อยู่มา
<laughs> เออเหลือง snipe ป่ะ
เออเมื่อกี้เราวิ่งมาห้องพยาบาลใช่ไหม
ไอแดงโจ๊ก
เห็นไอ้น้ำเงินมันอยู่ตอนแรกอ่ะเราอยู่ห้องคลังไอ้คนในอ่ะมันชี้มาทางซ้ายก็คือไอ้น้ำเงินมันอยู่ห้องพยาบาลก็คือไอ้น้ำเงินเป็นเปสไน
เหี้ยเงินคนดังปะเพราะว่าเห็นมีหัวทีวีอะหัวทีวีก็ได้แค่คนดังอะ ไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็สีเงินอยู่ยังไงสีเงินก็น่าจะเป็นคนดีอะ
เออปลาใหม่หมดแล้วพอเธอทอดทิ้งผมคิดว่าเหลืองเป็นนะเออคิดว่าเหมือนไอ้มงคลเปิดประตูนั่นน่ะคิดว่าไอ้เหลืองเป็น ผมเป็นผู้คุมอ่ะเห็นไอ้แดงมุดท่อหนึ่งตัว คิดว่าเหลืองเป็นนะคิดว่านะแค่คิดว่า ก็ลองถามไอ้อ่ะผมอยู่กับสีมิ้นท์อ่ะ ผมคิดว่าเหลืองเป็นนะเหมือนมงคลเปิดประตู
ผมเป็นนักดับเพลิงครับผม ผมกำลังดับไฟอยู่ ไฟกำลังลุกลาม
ผมว่าเหลืองว่ะผมว่าไอ้ส้มกับเหลือง
ไอ้นี่โหวตผมนะ เออไอ้ต้มมันร้ายกาจนักนะ เราฆ่าได้หนึ่งตัวมีโอกาสชนะแล้วมั้งใช่ป่ะ โจ๊กมันจะช่วยเราปะล่ะ ไม่รู้ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งแพ้โจ๊กมามันจะช่วยไหม เออ คนนี้เลย เอาละเว้ย โอเคเร่งเครื่องให้พี่หน่อยน้อง โอเค เร่งเครื่องให้พี่หน่อยนะน้อง
เหี้ยชัดเจนเลยเอาให้เงินไปนะ โอ้โห
<laughs>
ปาดแล้วโดดท่อไม่ทันเลยเห็นอยู่นะโอ้โหยิงแล้วก็โดดท่อ
ปาดและโดดท่อปาดและโดดท่ออะไรก็ไม่ <laughs> ไม่คุณอ่ะปาดและโดดท่อหน้าประตูเลยผมวิ่งไปโดดท่อแม่งพอไอ้เงินมาเห็นแม่งคุณโดดท่อขึ้นมาไปกดศพเลยไอ้เหี้ยมีอะไรจะสารภาพไม่ศพเอ้ย ไอ้เงินแม่งเห็นหรือเปล่าแม่งลองถามเงินดูไอ้เงินก็เห็นนะกูเกาะไอ้เงินอยู่
เออผมไม่รู้นะเออผมฟังไม่รู้เรื่องเลยผมเป็นเองแหละ ก็ไอแดงโจ๊กอะจะทำไงดี หึ ผมก็ต้องยิงอยู่สักตัวแล้วผมมั่นใจอยู่แล้วว่าต้องยิงสักตัว จะยิงส้มก็กับดักอีก เออผมยังไงผมปาดมันก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็น ไอแดงอะโจ๊กอะแดงอะช่วยผมไหมล่ะ เออถ้าแดงช่วยก็ข้ามก็ได้ เออเอาไงดีว่า เออปลามันไหม้หมดแล้วเนี่ยเพราะเธอทอดทิ้ง <laughs> ต้องถามแดงแล้ว
ผมเป็นหมอฟันครับผมกำลัง ทำเคสถอนฟันอยู่เลยเมื่อกี้เกิดการฆาตกรรมกันขึ้นแล้วครับ
แดงว่าไงอะ แดงโจ๊กอะ
เพราะว่าผมเคสเยอะมากตอนนี้กำลังถอนฟันให้ลูกค้าอยู่เยอะมากเลย
แดงว่าไงแดงช่วยเปล่าแดงช่วยก็ข้ามให้หน่อยนะเพื่อน
แม่งหอมแม่งเงินโคตรอร่อยเลย
เออแดงช่วยก็ข้ามให้หน่อยนะเพื่อนรัก
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับแดงแล้ว
เฮ้ยข้ามไปเลยเนี่ย
เออมิ้นใจเย็นมิ้น
โอ๊กยังไงถ้าลูก
เออไอแดงไม่ช่วยใครวะขอบใจมากมันก็เหมือนช่วยเราไปแล้ว ไอ้ส้มกับดักไอ้เงินบดอะไรไม่รู้ว่ะ ใจเย็นนะมันมีเพื่อนเราตายได้ไงแสดงว่ามีทหารหรือเปล่า ใช่ไหมมีทหารดีเออนะฆ่าไอ้ส้มแล้วกัน ง่ายสุดคือปิดชีพน้องส้มนะจ๊ะ ง่ายสุดคือปิดชีพส้ม โอเค เปี้ยง จบเกมไม่จบเหรอวะ ไม่จบได้ไงเอาไม่จบเกมเหรอวะ เอาไง แดงว่าไงแดง ขอบใจมากนะแดงเมื่อกี้ที่ช่วยอะแต่ผมคงช่วยแดงไม่ได้ เออผมชนะอยู่แล้วหรอเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะ มันมีทหารนะระวังทหารให้ดี
ไม่คุณเงินครับคือถ้าสมมติว่าไอะไรว่าใครโทรมาวะช่างแม่งเหอะไออะไรวะ
อันนี้พูดอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ถ้าสมมติว่าฮันนี่มันเกาะแฝงแล้วแฝงมันเหลือหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันฆ่าคนไปหนึ่งตัวสมมติว่ามีแฝง เหลืออยู่สองตัวมันจะไม่ชนะเว้ยมันต้องเหลือไอ้แฝงมันสองตัวกูพูดไม่เข้าใจเลย เอาข้ามไป
เฮ้ยฮันนี่ชนะดีแล้ว
ให้สีเงินไปฆ่าอีกตัว
เฮ้ยผมไม่ฆ่าเพื่อ
อะไรก็ได้แล้วก็ค่อยไปหา
ไอ้มงคลเป็นทหารผมว่ามงคลเป็นทหารแน่เลย ไอ้แดงโหวตผมแล้วโอ้โห ไอ้แดงต้องนานไม่โหวตมาโหวตตานี้แต่ขอบใจแดงมากผมเข้าใจตอนแรกผมต้องขอร้องมันจริงๆ ตานี้ก็ขอบใจแดงจริงๆโอเคถ้าแดงโผล่มาผมขอยิงแดงนะ โอเค ปรับปรับปดีดาปะปะเราจะไม่ยิงเงินเลยไม่ใช่เงินดิสีอะไรวะ เราจะไว้ก่อนนะครับผมโชว์ท่าซุนหงอคงกระบองวิเศษนะครับ ไม่ ซุนหงอคงกระบองวิเศษ โชว์อีกทีนึง อันนี้แพงนะเว้ยไม่เล่นเล่นนะเว้ย ระดับซุนหงอคงกระบองวิเศษ ถ้าเต้นใส่ฟ้าฟาดคอ โอ้โห โอเคท่าอีก อันนี้ท่าแมวหรือเปล่า โอเคชนะ
เดี๋ยว หรือว่าจะเป็นนายอำเภอ
ไอ้เหี้ยสีเงิน HEROPHET ว่าทำไมเสียงมันคนเหมือนเสียง
HEROPHET ยิง FCM
โอเคอุ้ยสาว add เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนผมเต็มหมดแล้วจริงๆเลยนะผมพยายามลบแล้วสาวมี100 คนเลยอันนี้จริงๆเลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเค เดี๋ยวผมละอัพรับเพื่อนนะเดี๋ยวรอน โอเค ก็หมอใช้ได้นะวันนี้มาเล่นหมอแต่ sniper แถมไปด้วยไป โอเคครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ sniper ก็ใช้ได้นะ ทำไปเล่นหมุนวงล้อหน่อยมาก่อนปิดคลิป โอเค เราเล่นมาหลายตาแล้วเราจะได้เกลือตลอดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ไง ใช่ไหม โอเคครับอุ้ย โอ้ยเนาะ เกลือเกลือเกลือโอเคครับไว้เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.